คุณอย่าโฟกัสเรื่องการขาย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 อย่างเดียว มันจะทำให้คุณขายไม่ได้ คุณต้องโฟกัสว่าเขาอะลูกค้ามีความต้องการอะไร อยากได้อะไร การที่เน้นลูกค้าก็เป็นการขายแบบหนึ่งแล้วนะ คุณต้องเข้าใจว่าความต้องการเขาอะคืออะไร เขาเป็นใครเข้ามาจากไหนเขาอยู่ที่ไหน เขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร คุณต้องรู้ตรงนี้ จากประสบการณ์ที่ผมทำงานมากว่า ยี่สิบ ปี ในด้านการขายและการตลาดให้บริษัท Nestle National Sales Manager ให้ Adidas ทำธุรกิจ บี ทู บี ให้กับ Hyundai ขายตรงให้กับบริษัทสู่บริษัทหรือเราขายประมูลงานราชการไป ผมเป็น จี เอ็ม ของบริษัทที่ปรึกษาธุรกิจให้คำปรึกษาธุรกิจมามากกว่า หนึ่งร้อย ธุรกิจตั้งแต่หลักแสนจนถึงพันล้านบาทเลย คุณหาสินค้ามาเตรียมไว้ แล้วพอเขาเข้ามาเนี่ยคุณมีสินค้าที่สามารถตอบโจทย์โดนใจเขาได้คุณเข้าใจเขาดีมากเลย มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ คุณต้องการอะไรคะ อยากจะได้อะไรอยากดูอะไรเป็นพิเศษไหมนี่แหละจะทำให้คุณขายของได้ดี คุณจะขายได้ แล้วเขาก็จะมาซื้อคุณอย่างต่อเนื่องเลย เป็นการขายแบบยั่งยืน ถ้าคุณอยากมีธุรกิจที่ขายดีและมีชีวิตที่ไม่วุ่นวาย กดติดตามเพจอาจารย์มาร์คสอนปั้นธุรกิจขายดีไว้นะครับ